ถ้าคุณคิดจะเป็นใหญ่ คุณก็จะได้เป็นใหญ่ ถ้าคุณคิดอยากจะเป็นอะไร คุณก็จะได้เป็นสิ่งนั้น นกทำรังให้ดูไม้ ข้าเลือกนายให้ดูน้ำใจ ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือผู้ที่ทำตนให้เล็กที่สุด ผู้ที่เล็กที่สุด ก็จะกลายเป็นผู้ที่ใหญ่ที่สุด ผู้ที่มีเกียรติคือผู้ที่ให้เกียรติผู้อื่น เพราะแสวงหา มิใช่เพราะรอคอย เพราะเชี่ยวชาญ ไม่ใช่เพราะโอกาส เพราะสามารถ ไม่ใช่เพราะโชคช่วย ดังนี้แล้ว ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน ถ้าสติไม่มา ปัญญาไม่มี <laughs> ไม้คดใช้ทำขอ เหล็กงอใช้ทำเคียว คนคดเคี้ยว ใช้ทำอะไรไม่ได้เลย เล่นหมากรุก อย่าเอาแต่บุกอย่างเดียว เดินหมากรุกยังต้องคิด เดินหมากชีวิต จะไม่คิดได้ยังไง เมื่อใครสักคนหนึ่งทำผิด ท่านอย่าเพิ่งตำหนิต่อว่าเขา เพราะถ้าท่านเป็นเขา และตกอยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นเดียวกับเขา ท่านอาจจะตัดสินใจทำเช่นเดียวกับเขาก็ได้ การบริหารหรือการทำงานให้สำเร็จ โดยอาศัยมือผู้อื่น ผู้ปกครองระดับธรรมดา ใช้ความสามารถของตนอย่างเต็มที่ ผู้ปกครองระดับกลาง ใช้กำลังของคนอื่นอย่างเต็มที่ ผู้ปกครองระดับสูง ใช้ปัญญาของคนอื่นอย่างเต็มที่ อ่านคนออก บอกคนได้ ใช้คนเป็น เมื่อสุภาพสตรีพูดว่าไม่ หล่อนมีความหมายว่าอาจจะ เมื่อสุภาพสตรีพูดว่าอาจจะ หล่อนมีความหมายว่าใช่หรือได้ เมื่อสุภาพสตรีพูดว่าใช่หรือได้ หล่อนไม่ใช่สุภาพสตรี เพราะสุภาพสตรีจะไม่ตอบรับใครง่ายๆ เมื่อนักการทูตพูดว่าใช่ หรืออาจจะ เขามีความหมายว่าอาจจะ <laughs> เมื่อนักการทูตพูดว่าอาจจะ เขามีความหมายว่าไม่ เมื่อนักการทูตพูดว่าไม่ เขาไม่ใช่นักการทูต เพราะว่านักการทูตที่ดี จะไม่ปฏิเสธใคร คิดทำการใหญ่ อย่าสนใจเรื่องเล็กน้อย ตาสามารถมองเห็นสิ่งที่ไกลได้ แต่ไม่สามารถมองเห็นคิ้วของตน คนส่วนใหญ่ ใส่ใจกับผลได้ระยะสั้นเท่านั้น แต่คนฉลาดอย่างแท้จริง จะมองไปยังอนาคต <laughs>